ได้ไปเที่ยวที่สระบุรีกันมาแล้วนะคะคุณผู้ชมช่วง cooking วันนี้ค่ะกู๊ดก็เลยมานั่งคิดดูว่าอยากจะทำอะไรนะคะที่เกี่ยวกับของดีของแต่ละจังหวัดกันค่ะและพูดถึงจังหวัดสระบุรีนี่นะคะคุณผู้ชมก็มีของดีหลายอย่างมากเลยค่ะทั้งสเต็กนมเนยครีมโยเกิร์ตสารพัดอย่างเลยนะคะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะคุณผู้ชมที่เขาขึ้นชื่อมากเลยนะคะก็คือกะหรี่ปั๊บนั่นเองค่ะวันนี้ค่ะเราก็จะมาลองทำกะหรี่ปั๊บทูน่ากันค่ะส่วนผสมค่ะที่เราจะต้องใช้ค่ะสำหรับตัวของแป้งนั้นนะคะก็จะมีแป้งอเนกประสงค์ น้ำเย็นค่ะแล้วก็น้ำมันพืช และส่วนของไส้นะคะคุณผู้ชมก็จะมีนี่ค่ะวันนี้อย่างที่บอกไปนะคะเราจะทำเป็นกะหรี่ปั๊บไส้ทูน่าค่ะเราก็จะใช้เป็นทูน่าสเต็กในน้ำมันถั่วเหลืองนะคะผักที่เราใช้นะคะก็จะมีหอมแดงมันฝรั่งแครอทหอมหัวใหญ่ค่ะพริกไทยดำน้ำตาลเกลือแล้วก็ผงกะหรี่ค่ะ เริ่มต้นก่อนเลยค่ะเดี๋ยวเรามาผัดไส้ของกะหรี่ปั๊บกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ยีทูน่าออกก่อนค่ะให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เนื้อทูน่านะคะ ชิ้นโตๆน่าทานมากเลยค่ะ ทราบๆกันถ้าเป็นแฟนรายการ Good Day ของเรานะคะกูเนี่ยจะชอบเอาทูน่ามาทำ อาหารคาวมากค่ะเพราะว่าเขามีประโยชน์มากเลยนะคะที่สำคัญมากที่สุดเลยก็คือสารอาหารที่เรียกว่าโอเมก้าสามนั่นเองค่ะช่วยนะคะทั้งบำรุงสายตาบำรุงสมองด้วยถ้าคิดว่าความจำไม่ค่อยดีหรือว่าอายุมากแล้วกลัวจะเป็นอัลไซเมอร์หลงลืมก็ทานปลาช่วยได้ค่ะแล้วก็ยังช่วยบำรุงหัวใจบำรุงหลอดเลือดด้วยนะคะเรียกได้ว่าทานแล้วเนี่ยสุขภาพดีแน่นอนค่ะ ก็เริ่มต้นอย่างแรกเลยค่ะ หอมแดงค่ะ ก็ใส่มันฝรั่งลงไปก่อนค่ะเพราะว่ามันฝรั่งเนี่ยเขาจะสุกยากนิดนึงค่ะ แครอทก็เหมือนกันค่ะหั่นให้เป็นเต๋าชิ้นเล็กๆค่ะ พวกผักเนื้อแข็งพวกนี้นะคะจะใช้เวลาสักอุ๊จะใช้เวลาสักระยะหนึ่งค่ะพอเริ่มจะนิ่มแล้วนะคะนี่เลยค่ะอ๊ะ นี่เลยค่ะหอมหัวใหญ่นะคะอันนี้จะสุกง่ายค่ะใส่ลงไป นี่ค่ะ ตามด้วยนี่พระเอกของเราเลยนะคะทูน่าค่ะ หอมน่าทานมากเลยค่ะ พริกไทยนะคะ แล้วก็ น้ำตาลค่ะ เกลือนิดเดียวนะคะทูน่าเนี่ยเขาจะมีความเค็มอยู่แล้วค่ะ กะหรี่ปั๊บเนี่ยมันก็คงจะไม่เป็นกะหรี่ปั๊บนะคะถ้าขาดเครื่องเทศที่สำคัญที่สุดเลยค่ะนั่นก็คือผงกะหรี่นี่เองค่ะ ให้นะคะทั้งเรื่องของสีสันน่าทานแล้วก็ความหอมด้วยค่ะ นี่แหละค่ะไส้กะหรี่ปั๊บหอมๆนะคะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะพักไว้ค่ะแล้วก็รอ ให้ไส้ เขาเริ่มเย็นนะคะก็จะพอดีเวลากับที่เราเนี่ยจะไปทำแป้งค่ะ งั้นตอนนี้นะคะเริ่มจาก แป้งในก่อนเลยค่ะแป้งในก็จะมี แป้งอเนกประสงค์ แล้วก็นี่ค่ะน้ำมันพืชค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ เนี่ยค่ะพอผสมจนเริ่มจะเข้ากันแล้วนะคะจะสังเกตได้ว่าเขาจะนิ่มๆนิดนึงนะคะแต่ว่าเวลาที่เอานิ้วไป จิ้มดูเนี่ยเขาจะไม่ติดมือขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แป้งในเสร็จแล้วทีนี้มาทำแป้งด้านนอกกันนะคะ แป้งด้านนอกนี่ก็มีแป้งอเนกประสงค์ธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ น้ำมันเหมือนกันนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นน้ำเย็นจัดค่ะเดี๋ยวเราก็จะใส่ลงไปนะคะ ก็ นวดเขานิดนึงนะคะแต่อย่านวดมากค่ะ เดี๋ยวแป้งจะเหนียวนะคะ โอเคค่ะ แป้งนอกแป้งในเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวก็เอามาผสมรวมกันค่ะแล้วก็รีดให้เป็นแผ่นนะคะปั้นให้เป็นลูกกลมๆก่อนนะคะ ทีนี้ เราก็ต้องใช้ไม้นวดแป้งแผ่เขาออกมานะคะ ปั้นนะคะไส้ในค่ะ ก้อนกลมๆนะคะ ก็วางลงไปตรงกลางค่ะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะห่อ ห่อให้มิดเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะ ปั้นเป็นกลมๆนะคะ แล้วก็จะรีดออกมาเป็นแผ่นค่ะ แล้วก็รีดให้เป็น แผ่นยาวๆนะคะ นี่ได้เป็นแผ่นแบบนี้แล้วนะคะ ก็มาม้วนอีก รีดแป้งครั้งที่สองค่ะ โอเค ทีนี้ม้วน ครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ อึ๊บ นี่เป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะหั่นเขาออกมา ตัดแบ่งเลยค่ะ ให้เท่าๆกัน เดี๋ยวเราก็จะรีดเขาลงไปให้แบนเลยค่ะ โอเค ได้แป้งกะหรี่ปั๊บแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาห่อกันค่ะ เอ๊ะ กะหรี่ปั๊บที่เราทำมันไซส์ประมาณนี้ป่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาห่อไส้กันค่ะ ใส่ไส้ลงไปค่ะ ใส่เยอะไปก็จะปริค่ะ เวลาทอดก็จะปิ้นออกมานะคะ แต่ว่าถ้าใส่น้อยไปเนี่ย เขาก็จะไม่กลมๆป้อมๆค่ะ ไม่น่ารักค่ะ นี้นะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขากลมๆอ้วนๆนะคะ ตรงกลางค่ะ ทีนี้ค่ะ บีบลงไปนะคะ แล้วก็ทำให้เป็นเกลียวค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับกะหรี่ปั๊บของเราค่ะ ทีนี้ค่ะ ก็ถึงขั้นตอนของการทำกะหรี่ปั๊บให้สุกค่ะ เราจะมาทอดกะหรี่ปั๊บกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ น้ำมันหายอีก น้ำมัน ไม่ใช่น้ำมัน อ๋ออยู่นี่ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ ยังค่ะ โอเคค่ะ สุก ได้ที่แล้วนะคะ เป็นสีเหลืองอ่อนแล้วค่ะ นี่ค่ะ พักไว้นะคะให้เขาสะเด็ดน้ำมันก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอากระดาษซับมันเนี่ยซับอีกทีนึงค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่ น่าทานไหมคะกะหรี่ปั๊บทูน่าฝีมือของกู๊ดเองค่ะจริงๆแล้วก็ทำได้ไม่ยากเลยนะคะอยากจะบอกว่าอันนี้เป็นการลองทำครั้งแรกเลยนะคะก็ยังออกมาหน้าตาดูดีน่าทานแบบนี้เลยนะคะลองไปทำกันดูนะคะคุณผู้ชมวันนี้ค่ะคุณผู้ชมกู๊ดก็ต้องขอขอบคุณทั้งข้อมูลและก็ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะจาก Select Tuna ในเครือ ที ยู เอฟ ด้วยค่ะขอให้มีความสุขนะคะกับการทำอาหารเล่นนะคะ ส่วนช่วงหน้าจะมีอะไรติดตามชมค่ะ